สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กด subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะ หนึ่ง แซ่บหลาย อ่าพอละ ให้นางกินสองห่อแล้วพี่น้อง โอเค ไป นั่นก็เข้าห้องน้ำแล้วก็มาถูไปทั่วเลยก้นนั่นน่ะ อืม โดนขังในตู้พี่น้องเอ้ย เนี่ยไม่รู้เข้าไปตั้งแต่ตอนไหนสงสัยตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละเนี่ย เงียบปิ๊ดเลยเพราะว่าเมื่อคืนก็สังเกตอยู่ไม่เห็น ตอนนอนไม่เห็นวิ่งไปวิ่งมา ก็ขอโทษเด้อลูกหลานไอ้แม่เพิ่งเห็นแต่ว่าเขาไปตอนใดเนาะไม่รู้ใครเปิดตู้ เปิดตู้ก็วิ่งเข้าไปแล้วมั้งนี่ แม่กำไรก็กินอาหารเปียก ตัวอื่นเขาไม่ชอบอ่ะข้างในนี่ไม่กินเลยเจ้าแต้มนี่ นู่นอีกเจ้านึงนั่งนู่นอยู่บน บันไดนู่น กาแฟออกไปข้างนอกแล้วกับพี่ด้า เหลืออยู่สี่ตัวนี่จ้ะ อาจจะเปิดเอาแม่กำไรออกไปแล้ว แม่กำไรออกไปสองวันสามวันก็ไม่ติดข้างนอก อยู่ไม่ได้ อยู่ได้นะทั้งวันน่ะ แต่กลางคืนเนี่ย พออ้อนหน่อยพ่อเขาก็เข้าบ้านแล้ว เมื่อไหร่จะติดข้างนอกสักทีก็ไม่รู้ เห็นลูกงอแงจะเข้าบ้านก็อดใจไม่ได้แล้วพ่อเขาอะ เอา ขนมก็มีนี่ ไอ้นี่ต้องเอาอุ่นซาลาเปาต้องอุ่นเดี๋ยวจะใส่หวดนึ่งพร้อมกับข้าวเหนียว อืม นี่จ้ะพี่น้อง เนี่ยกินมันนะ ชอบ ชอบมาก แต่แต่มันก็กินไม่เป็นนะพี่น้อง กินเป็นแต่อาหารเม็ดกับข้าวคลุกปลาทูเนาะ นานๆจะให้เขากินข้าวคลุกปลาทูทีนึง ส่วนเจ้าวาดไม่กินเลยอาหารเปียก วาสนาไม่กินเลย เขาเคยกินอาหารเม็ดเนาะ เริ่มแรกเขาก็กิน เอามาจากข้างทางก็ เข้าโรงพยาบาลแหละเนาะเขาเป็นหัด เอาไปโรงพยาบาลเสร็จ ไปอยู่ในโรงพยาบาล เขาก็ให้กินไอ อาหารนะกิโลละสี่ สี่ร้อยห้าสิบ เป็นครั้งแรกของวาสนาที่ได้กินอาหารเม็ดเนาะเพราะว่าเขาเป็นแมวจรนะจ๊ะ อาหารอาหารเม็ดครั้งแรกที่กินราคากิโลละสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็เขาก็กินอาหารเปียกไม่เป็นเลย ตอนแรกๆเขาก็ให้กินอาหารเปียกเป็นเป็นกระป๋องนะ แต่เขาไม่กินนะพี่น้องต้องใช้สลิงฉีดเข้าปากเขา แล้วไปมาเขาก็จะกินกินเป็นแต่อาหารเม็ด อาหารเปียกนี่เขาไม่กินเลยเนี่ย แต่ขนมเลียนี่ชอบมาก อืม ขนมเลียนี่เขาชอบมากเลย เนี่ยแบ่งไว้ให้เขากินตอนเย็นอีกนะ ยังมียังมีอีกถุงหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง แบ่งให้ข้างนอก ข้างนอกก็ไม่ได้ไม่ได้กินเป็นทุกตัวนะ ขนมแมวเลียเขาก็ไม่ค่อยกินนะ กี่โมงแล้วแปดโมงแล้ว นี่กินเสร็จแล้วก็เลียปากแป๊บๆนี่ นี่ชอบมาก กินคนเดียวจะหมดห่อแล้วเนี่ยเนี่ย แล้วจะไปไว้ข้างนอกนะให้เขาไปฝึกอยู่ข้างนอก กาแฟก็อยู่แล้วจะให้เขาอยู่สามตัวเขาตัวลูกๆเขานี่แหละ ขาวจอมซนนี่ไม่ไปเลย อ๋อข้างนอกเกาะประตูอยู่ไงทั้งวันเลยอยู่ไงก็อยู่งั้นน่ะเกาะประตูเนี่ยเกาะประตูเนี่ยพี่น้อง เขาไม่ยอมไปเข้ากับเพื่อนฝูงอะนะสงสารก็เลยเอาเข้าบ้านนะไม่ให้ออกอีกแล้ว แต่จะเอาแม่กำไรเนี่ยออกเพราะว่า ตอนนี้บ้านมันแคบแล้ว มันขึ้นข้างบนไม่ได้เพราะว่าลูกสาวอยู่ข้างบน ก็ทำประตูกันไว้หมดแล้ว นี่ อืม นี่จ้ะ พ่อใส่อาหารมาให้ลูกน้ำบ่ หมดคืนอ่ะฮะ เอาคือว่าเทถิ่มไปรด เทถิ่มแล้วก็ใส่อันใหม่เขามาให้เขา โอ้ <laughs> ทนไม่ไหวนน เข้ามาแล้วนนกาแฟ <laughs> กินไม่ลืมหูลืมตาเลยแม่กำไรอ่ะเอ้า อ่าไม่เงยหน้าเลยอ่ะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว อร่อยมากอะลูก หืม แม่กำไรกินเป็นอยู่คนเดียวนี่แหละ คนอื่นกินไม่เป็นนะลูก อือหืออร่อย เออ อร่อย พอพูดปุ๊บก็เงยหน้าปั๊บ อร่อย <laughs> อร่อยมากพี่น้อง กินไม่เงยหน้าเงยตาเลย พูดทีเงยที อ่า อร่อยไหมลูก ข้างนอกอะกินกินหมดเลยนะอาหารเปียก แต่ข้างในนี่เด็กๆกินไม่เป็นนะพี่น้องเอ้ย จริงๆปกติแมวมันต้องกินนะ ได้กินปลานี่ก็กินนะแต่ข้างนอกกินเป็นมดเลย ยิ่งเจ้าสลิดยิ่งชอบเลยเจ้าสลิดอะเฝ้าเลย เฝ้าถังอาหารเลยนะ นานๆก็จะได้กินทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะบ้าน ป.รักแมวก็ยังเปิดรับบริจาค อาหารแมวทรายแมวอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง ก็จังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่รักและเอ็นดูเด็กๆนะจ้ะ ยังไงถ้าจะ พ่อพ่อแม่แม่ ท่านไหนที่จะบริจาค พ่อมึงนี่มักย่างตัดหน้ากล้อง พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่จะบริจาคอาหารแมวทรายแมวก็ติดต่อเขาได้เด้อจ้ะเดี๋ยว จะทิ้งที่อยู่ไว้ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะจ๊ะเนาะ ก็จังใดก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวเราจะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้เด้อจ้ะ ก็ขอบพระคุณหลายๆเลยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศทั่วโลกนะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆ